ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรามาเสนอที่ดินนะครับ
ตำบลเขาชะงุ้มนะครับ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับผม เป็นที่ดินโฉนดติดคลองน้ำนะครับ ติดถนนลาดยางอยู่ตรงถนนเส้นนี้เลยนะครับผม มีเนื้อที่ สองไร่ สองงาน เก้าสิบสี่ ตารางวานะครับ นี่ครับ แปลงที่จะขายก็คืออยู่ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ เป็นรูปแปลง ยาวนะครับผม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็เริ่มจาก แนว นี่ครับ แนวคันนาตรงไปเลยนะครับผม ลึกเข้าไปด้านหลังก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ หน้าแปลงกว้างอยู่ประมาณ สามสิบห้า เมตรนะครับ นี่ครับ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าแปลงก็จะมีคลองน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำ ส่งมาจากคลองใหญ่อีกทีนะครับ วิวด้านหลังก็ภูเขาสวยๆเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ใกล้กับ ปั๊มปตท.ตลาดนัดชุมชนประมาณสัก หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ ห่างจากตัวเมือง ราชบุรี ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็จะอยู่ในเขตนางแก้วอยู่ใกล้ปั๊มปตท.นะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็จะเป็นแนวเขตนี้เลยนะครับ แนวคันนาตรงไปนะครับ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ วิวภูเขาสวยๆ หน้าแปลงที่ดินก็จะหันไปทางทิศเหนือนะครับ ติดถนนลาดยางทิศเหนือนี่ครับ ด้านท้ายจะเป็นทิศใต้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ กับที่ดินตรงนี้ขอเสนอขายอยู่ที่ไร่ละ หกแสน บาทนะครับ เนื้อที่ สองไร่ สองงาน สองไร่ สองงาน เก้าสิบสี่ ตารางวานะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราจะเป็นสุดแนวเขตที่เราชี้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ ที่ ศูนย์แปดแปด นะครับ สี่ห้าสอง ครับ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับ ผมไฟฟ้ามีนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งตำแหน่ง ที่ดินไว้ใต้คลิปนะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็เช็คเส้นทางนะครับ อยู่ในเขตชุมชน นางแก้วนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ